พามาดูผลงานนักเรียนกัน ภาพนี้นะนักเรียนส่งผลงานมาให้ดูนะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะนักเรียนทำมาค่อนข้างเยอะแล้วนะ งานสไตล์ภาพเหมือนอะไรประมาณเนี้ย ภาพเนี้ยมันเลยดูง่ายมากๆสำหรับคนที่เข้าใจงานแล้วนะ มิ้มจะบอกว่าภาพสไตล์เนี้ยนะ ถ้าเรารู้แก่นของมันนะว่าเราจะต้องใช้ตรงไหนเทคนิคอะไร เราจะทำได้แบบง่ายมากๆเลยนะ ภาพเนี้ยจริงๆแล้วมิ้มจะบอกว่าถ้าเราเป็นมือใหม่แบบใหม่สุดๆเลยนะ ไม่เคยมีพื้นฐานมาก่อนเลยนะ เราเรียนรู้แค่ประมาณ 15 นาทีอะเราก็ทำภาพนี้ได้แล้วนะ 15 นาทีนี่คือมือใหม่สุดๆเลยนะ ไม่มีพื้นฐานไม่เคยสักมาก่อนเลยนะ เรียนรู้วิธีการทำคือแบบเทคนิคของมันอะไม่เกิน 15 นาทีก็ทำภาพแบบนี้ได้แล้วนะ แต่ว่าคือ 15 นาทีนี่ไม่รวมวิธีการแบบตั้งโครงตั้งเครื่องหารอบมือ จะต้องรู้วิธีการปรับไฟใช้ไฟเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะ คือ 15 นาทีในวิธีการทำอย่างเช่น เส้นใหญ่ เส้นวิบ เส้นอ่อน เส้นเข้ม เส้นคม ชั้น layer ของผม ว่าผมมันมีกี่ layer คือเราเรียนรู้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยคร่าวๆนะ เรียนรู้คร่าวๆ ไม่ได้เรียนรู้แบบเจาะลึกนะ เราเรียนรู้คร่าวๆเนี่ยประมาณ 15 นาทีเราก็จะสามารถทำภาพนี้ได้แล้วนะ วิบยังไง ทำร่องเส้นผมยังไง แต่ละร่องแต่ละช่อมองยังไง อะไรประมาณเนี้ย ภาพนี้จริงๆแล้วอะถ้าเป็นมือใหม่แบบมือใหม่สุดๆเลยอะก็อาจจะมองว่ายากนะ แต่ว่าถ้าเรารู้แก่นแค่หลักๆไม่กี่แก่นนะ เราก็จะทำได้แบบชิลมาก ภาพนี้นักเรียนทำแล้วก็ส่งมาเป็นการบ้านให้มิมตั้งแต่จริงๆภาพนี้มันนานแล้วนะ นักเรียนส่งมานานแล้วแต่มิมเพิ่งจะเอามาทำคลิปอะนะ ตอนนี้นักเรียนทำได้ดีกว่านี้มากๆแล้วอะมิมจะบอกแก่นของมันคร่าวๆให้ฟังหนึ่งอย่างสำหรับการทำผมเลยก็คือว่าพอตอนที่เราทำผมอะให้เราดูจับช่อของผม ช่อไหนอยู่บนช่อไหนอยู่ล่าง อันเนี้ยอยู่ด้านบนเนี่ยพอตอนที่เรามองอ่ะให้เรามองเป็นช่อแบบเนี้ยให้เรามองเป็นช่อผมแบบเนี้ยให้เรามองเป็นช่อผมแบบเนี้ยคือมองตามช่อมองตามกลุ่มของมันอะมองตามช่ออะพยายามอย่ามองแบบเป็นภาพรวมอะเพราะว่าถ้ามองเป็นภาพรวมอะมันจะงง มองตามช่อแบบเนี้ยแล้วก็ดูว่าช่อไหนมันอยู่บนอยู่ล่าง วิธีการมองก็คือง่ายมาก มันเหมือนเป็นก้อนที่มันทับๆกันอะอันเนี้ยมันคือก้อนที่มันอยู่ด้านล่าง อันเนี้ยคือก้อนที่มันอยู่ด้านล่าง อันเนี้ยคือก้อนที่มันอยู่ด้านบน อย่างเงี้ยคร่าวๆประมาณนี้นะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะอยากเข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับภาพเหมือนนะมิมแนะนำเป็นคอร์สสอนมือใหม่สักภาพเหมือนนะสำหรับเดือนนี้มีโปรคอร์สเรียนด้วยนะแล้วก็ถ้าใครยังไม่สะดวกลงคอร์สเรียนนะสามารถสั่งอีบุ๊กเพื่อไป ศึกษาก่อนได้นะ แต่ละอีบุ๊กเนี่ยก็จะไม่ได้ละเอียดเท่าไหร่นะ ถ้าใครสนใจพวกงานสไตล์ภาพเหมือนนะมิมแนะนำเป็นคอร์สเรียนออนไลน์นะคอร์สสอนมือใหม่สักภาพเหมือน add มาคุยกับแอดมินได้นะ บ้านเขียว @iammim แล้วแจ้งแอดมินว่าสนใจเรียนสักนะ แต่ถ้าสำหรับใครยังไม่สะดวกลงคอร์สเรียนนะ เดือนนี้มีเปิดอีบุ๊กเล่มใหม่ ในอีบุ๊กเนี่ยแม่งโคตรเจ๋งเลย เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ตัวหนังสืออย่างเดียว ถ้าเป็นตัวหนังสืออย่างเดียวอ่ะเราอาจจะเรียนไม่รู้เรื่องนะ มิมก็เลยทำเป็นวิดีโอ book เว้ยแบบว่าเปิดมาเป็นเล่มหนังสือใช่ป่ะแล้วก็กดลิงก์นี้ไปเด้งตรงนั้น กดลิงก์นี้ไปเด้งตรงนั้นไปดูวิดีโอตรงนี้ไปดูวิดีโอตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยทำแล้วแบบปวดหัวมากอ่ะแต่ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะ ตัวเนี้ยเป็น pre-order นะ แต่ว่าจะเปิดภายในเดือนนี้ หรือถ้าใครรู้สึกว่าเออยังไม่อยากจะได้อีบุ๊กเลยอยากจะลองฝึกเองดูก่อน เพราะว่าเผื่ออาจจะไม่ชอบจะได้ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมาย ก็สามารถสั่งอุปกรณ์ในบ้านเขียวมิมได้นะ add มาแล้วก็แจ้งแอดมินว่าสนใจเซตหัดสักนะเซตหัดสักในเดือนนี้มีแถมให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องเทคนิคงานสักด้วยนะ มิมจะบอกให้ว่างานสักกับมันเปลี่ยนชีวิตมิมจริงๆนะจากเด็กธรรมดาเดินข้างถนนตอนนี้มิมมีเงินเก็บในบัญชีได้แล้วอะ่ะมิมเชื่อว่าถ้ามันเปลี่ยนชีวิตมิมมันก็จะเปลี่ยนชีวิตคุณเหมือนกัน ใครที่เป็นนักเรียนอยู่แล้วนะ นักเรียนจากคอร์สมือใหม่ สามารถอัปเกรดเข้าคอร์สขั้นสูงได้ในราคาพิเศษนะ ส่วนภาพนี้นักเรียนก็เรียน 2 คอร์สนะ เรียนทั้งคอร์สมือใหม่แล้วก็คอร์สขั้นสูงด้วยเลย เพราะว่านักเรียนเป็นคนที่แบบ hardcore มาก เรียนเอาจริงเอาจังมาก add มาบ้านเขียวนะ ใครสนใจเรียนสักลายออนไลน์